ลัคนาราศีตุลดาวพฤหัสบดีย้าย ได้บ้านได้รถและคนอุปถัมภ์ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลผู้ที่สนใจ และท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวา คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวใหญ่ ย้ายราศีจะส่งผลเช่นไรโดยใช้โหราศาสตร์ไทย จึงดูได้ทั้งราศีเกิดและลัคนา แต่ถ้าท่านใดฟังราศีเกิดแล้วยังไม่ตรง แนะนำมาฟังลัคนาจะแม่นยำกว่า และอยากรู้ลัคนายินดีผูกดวงให้ฟรี เพียงบอกวันเดือนปีพศเกิด เวลาเกิดและจังหวัดเกิดที่ชัดเจนใต้คลิปนี้เท่านั้นจะผูกดวงให้ฟรีและไปฟังลัคนาของท่านกันได้นะครับ และฝากกดติดตามกดกระดิ่งและแชร์สู่โลกโซเชียลของท่าน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ลัคนาราศีตุลครับ ดาวพฤหัสพักและจะย้ายข้ามราศีแล้วนะครับ จะย้ายมาราศีมังกรนะครับ ในวันที่ 28 กันยานี้นะครับ แล้วจะเดินหน้า 27 ตุลา แล้วจะย้ายกลับไปราศีกุมครับ ในวันที่ 8 เดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ก็เรียกว่าอยู่ประมาณเดือนกว่าๆหรือประมาณ 40 วันนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยครับเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วเราก็จะดูกันตั้งแต่การเงินการงานโชคลาภความรักบริวารลูกสุขภาพเลขนำโชคและอื่นๆนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับที่การเงินครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้นะครับ ได้ตำแหน่งเขาเรียกพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย จะเจริญยิ่งยศนาแม้เกิดตระกูลต่ำต้อยยกให้เสมอพงพันเลยนะครับ เป็นจังหวะที่ดีครับเขาเรียกว่าดวงดาวได้ปทุมเกณฑ์ จะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเมตตาอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นก็แปลว่าการเงินก็มีส่วนที่จะได้มาจาก เขาเรียกมีคะแนนนิยม มีคนมาแนะนำมีผู้ใหญ่เอ็นดู ให้การให้งานให้เงิน มีคนสนับสนุนคอยช่วยเหลือ ใครทำออนไลน์ ใครทำยูทูบเบอร์ก็มีคนที่จะเข้ามากดไลค์กดติดตามกันมากขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลย การเงินนอกจากจะได้จากน้ำพักน้ำแรงเราแล้วนะครับ ยังจะได้มาจากการที่เราเนี่ย ทำตัวดีเคารพนบนอบ ความรู้การศึกษาตั้งใจนะครับทำให้เต็มที่นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ย ได้เงินการเงินดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ และยังมีเกณฑ์นะครับที่จะเรียกว่าได้บ้านหรือได้รถด้วยนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนพันธุครับ ดาวพันธุก็ดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีเห็นไหมเป็นคู่การเปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าบางคนก็เปลี่ยนบ้าน บางคนก็เปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นมือสองก็ได้หมดเลยนะครับ เพราะนั้นเป็นจังหวะที่ดีนะ แล้วก็ไปคุยกับครอบครัวญาติพี่น้องเยอะๆได้เลยนะครับ มีเกณฑ์จะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองได้ด้วยนะครับ เรื่องการงานกันบ้างครับ แน่นอนครับดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีมังกรไปเล็งกับราศีกรกฎเรือนการงานของชาว ราศีตุลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการงานก็มีมุมนะครับที่จะได้รับโอกาสดีๆ หรือได้รับการเมตตาหรือมีคนอุปถัมภ์มีป๋าดันก็ได้นะครับ มีคนมาช่วยในเรื่องงานนั่นแหละก็พูดกันตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นงานการก็จะเดินหน้า คืบหน้าได้มากขึ้นนะครับก้าวหน้านะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะให้ทำให้เต็มที่ในเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการนะครับ นะแล้วก็เรียกว่าพยายามคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หาคนช่วยนะงานก็จะได้เบาสบายหรือสำเร็จได้มากขึ้นนะครับจะได้เป็นคนโปรดอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลุยได้เลยนะครับในเรื่องงานมีเกณฑ์มีจังหวะที่ก้าวหน้าอย่างชัดเจนมากขึ้นและอยู่แค่40วันเนี่ยต้องทำให้ไวทำให้เร็วทำให้เต็มที่นะครับและอาจจะต้องมีซิกแซกบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะดาวพฤหัสตัวนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจครับเขาเรียกว่าตรงๆอาจจะไปได้ลำบากมันต้องมีประยุกต์ต่อยอดมี advance มีแผน1แผน2อย่าลืมนะครับทำตรงนี้ด้วยจะได้ทั้งงานและทั้งเงินเลยครับ โชคลาภครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าโชคลาภดูแล้วนะครับถ้าจะมีเนี่ยแหละก็จะได้เช่นได้บ้านได้รถใหม่เอาเลขไปเสี่ยงโชคถูกนะครับหรือว่า จะเรียกว่า เล่นเลขบ้านเลขรถเป็นหลักนะครับก็มีมุมที่จะได้โชคได้ลาภนะครับแต่ดูแล้วโชคลาภนี้จะมาจากคนอุปถัมภ์มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเป็นการเสี่ยงโชคก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่พื้นดวงนะครับแต่ดูแล้วไปในทิศทางที่ดีนะครับเน้นเลขบ้านเลขรถได้เลยนะครับจังหวะนี้ เรื่องความรักกันบ้างนะครับก็ดาวพฤหัสบดีเป็นปทุมเกณฑ์ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบเมตตาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครคนโสดนะครับก็มีจังหวะดีๆนะจะมีคนมาติดพันมาชอบมาปลื้มเราอ่ะแล้วก็กลายเป็นความรักได้นะครับหรือถ้าเป็นคนมีคู่แล้วนะครับก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่จะเรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ดีขึ้น นำมาซึ่งความมั่นคงสร้างหลักปักฐานมีบ้านมีรถด้วยกันลงเอยกันได้หมดเลยนะครับจังหวะดีๆแบบนี้ บริวารและลูกครับ ก็ต้องบอกว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤหัสนะไปลอยอยู่ในเรือนปุตตะบริวารหรือลูกนี่แหละครับแต่ตอนนี้เดินถอยหลังพักลงมานะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องบริวารลูกอาจจะต้องดูแลมากเป็นพิเศษนะครับเพราะดาวราหูนี่ดาวลูกอยู่ในเรือนมรณะนะเพราะฉะนั้นก็ฝากดูแลสุขภาพมีลูกน้อง ทำงานก็อาจจะมีการเข้าการออกอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็วางแผนดูแลให้ดีๆนะครับ สุขภาพโดยรวมถือว่าดีนะครับดาวพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์นี่ถ้าเป็นป่วยไข้ได้เจ็บอะไรก็หาหมอก็จะได้หมอดีรักษาหายครับนะแต่ภาพรวมนี้ไม่ได้เป็นอะไรมากครับเรื่องสุขภาพถือว่าแข็งแรงนะครับ เพราะนั้นเลขนำโชคและอื่นๆก็ดูแล้วก็ต้องเป็นเนี่ยครับเลข5เลข7นี่แหละครับก็จะมาแรงเป็นพิเศษนะครับตรงนี้อาจจะบวกกับเลข6เลขประจำตัวเราด้วยนะครับ นะและถ้า จังหวะนี้นะการทำบุญผมแนะนำเลยนะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือสวดมนต์ไหว้พระที่บ้านเนี่ยจะโดดเด่นมากหรือจะมีเกณฑ์ได้พระได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านได้หมดเลยนะครับเพราะมันเป็นปฐมเกณฑ์อยู่ในเรือนพันธุครับบ้านรถที่ดินเนี่ยใครขายที่นะลองทำเลยอาจจะมีเกณฑ์ขายได้ในห่วงช่วงเวลานี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็ไหว้พระเศรษฐีนวโกฏนะพระปางสมาธิได้หมดเลยนะแล้วก็อย่าลืม ดาวเสาร์เราก็โดดเด่นนะครับก็คือพระเสาร์ทรงเสือหรือ พญานาคนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ครับไปวางแผนชีวิตได้เลยนะครับและนี่คำทำนายจากหลักคัมภีร์ทางโหราศาสตร์ในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับ ท่านใดฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามแนะนำกดติดตามตรงนี้เลยนะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับเพราะอาจารย์จะอัปเดตก่อนเลยนะครับไปฟังล่วงหน้าก่อนเลยก็รู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้กันรอดก่อนกดติดตามได้เลยครับ แล้วถ้าอยากดูดวงเจาะลึกกับอาจารย์เกตเทวายินดีครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดาวพื้นดวงของท่านบวกกับดาวจรว่าจะเป็นเช่นไรได้ไม่ได้วางแผนกันอย่างไรนะครับแล้วดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรบ้างเริ่มได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา